สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 258 ของน้องนะคะ เช้านี้นะคะก็มีพระมาหลากหลายรายการหลากหลายราคาเลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามน้องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีราคานะคะหลากหลายรายการมีเริ่มต้นนะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ แล้วก็มี 350 400 นะคะ 500 800 900 บาทนะคะ มีหลากหลายราคาเลยนะคะ ลองดูลองชมก่อนได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขกับน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระสมเด็จใส่กรอบสีทองแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ 350 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ด้านหลังเป็นรอยแบบนี้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้รายการที่ 1 นะคะ 350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 รายการที่ 2 นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ รายการที่ 2 ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูกันเหมือนเดิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ 350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ องค์นี้นะคะ มีตาปั๊มสัญลักษณ์เหมือนแบบไม่ได้ปั๊มดิเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตาสัญลักษณ์ด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 3 นะคะ เป็นรายการที่ 3 องค์ละ 350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4องค์นี้จะเป็นมีเนื้อมวลสารนะคะ รายการที่4องค์นี้มีเนื้อมวลสารนะคะ องค์ละ350บาทเหมือนกัน ถ้าปิดคู่นะคะ องค์ละ350บาทปิดคู่อยู่ที่500บาทนะคะ หรือพี่จะเลือกจับคู่ก็ได้นะคะ น้องมีส่วนลดให้นะคะ ต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ มีคราบสีขาวกับคราบลงรักสีดำแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ มีรอยคราบลงรักด้วยนะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ350บาท ต่อไปรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะ หน้าแบบเป็นเหมือนแบบว่าหน้าออกสีเงินเงินเขาเรียกว่าเปียกเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะ เป็นหน้าสีเงินเงินนะคะ มีวันนี้มีหลายรายการเลยนะคะ ลองเลือกดูเลือกชมนะคะ เผื่อชอบใจนะ องค์นี้รายการที่6นะคะ350บาทนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านเรียกแบบนี้ไหมเนี่ยนะคะ เป็นแหวกม่านนะคะ พระแหวกม่านแบบนี้นะคะ เนื้อผิวเก่าๆนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อกวยนะคะ มีเหมือนเป็นหน้าหลวงพ่อกวยนั่งอยู่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ350บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นรายการที่8นะคะ มีจีวรด้วยนะคะ มีจีวรด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่9นี่น้องส่องให้ดูให้เห็นเนื้อผิวใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะ นี่องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ องค์ละ350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ นี่อันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ หน้าสีเงินเหมือนกัน ด้านหลังนี่จะเป็นเนื้อว่านมาเหมือนกันเลยนะคะพี่ องค์นี้รายการที่ 10 นะคะ องค์นี้รายการที่ 10 แต่อันนี้จะมีเหมือนเนื้อมวลสารด้วยนะคะ รายการที่ 10 องค์นี้ 350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเหมือนพระปิดตานะคะ เป็นเหมือนพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 11 นะ นี่น้องส่องให้ดูนะคะ อันนี้ยังไม่ทราบที่นะคะ ได้มาก็เอามาขึ้นไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าหลวงพ่อท่านยังอยู่นะคะ หนูจะหาข้อมูลมาให้พี่ๆนะ องค์นี้นะคะเป็นเหมือนพระปิดตานะคะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ 12 ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะพี่ 350 บาทราคาเดียวกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ 350 บาทรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ หน้าสีเงินแบบนี้เลยนะคะ นะองค์นี้นะคะ รายการที่ 13 นะคะ องค์ละ 350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อเคลือบกระเบื้องนะคะ เป็นรอยแตกแบบนี้เลยนะคะ นะเหมือนเป็นรอยแตกลายงานะคะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ องค์ละ 350 บาทเหมือนกันเลยนะคะ ปิดคู่ 500 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 นะคะ องค์นี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะพี่นะ องค์นี้น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีชื่อพระมานะคะ เดี๋ยวจะลองดูให้อีกรอบนึงนะคะ ว่าเป็นพระหลวงพ่ออะไรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ราคา 350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 16 อันนี้เป็นหลวงพ่อปากน้ำนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนแบบรุ่นไหนนะ พี่ๆลองดูนะคะ ลองดูลองชมนะคะ นะเป็นเหมือนหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เพราะว่าตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะ 350 บาทนะคะ เป็นพระจิ้วๆแบบนี้นะ อันนี้มีตัวยันท้ายหลวงปู่ทิม เดี๋ยวน้องซูมดูก่อนนะ น่าจะใช่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ เหมือนพระคุณแผนนะพี่ เป็นทรงเหมือนพระคุณแผนองค์เล็กๆนะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะ องค์ละ350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ รายการที่18นี่เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่18นะคะ เป็นเนื้อชุบรักแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อชุบรักแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่18นะคะ แล้วก็รายการที่19รายการที่19เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้350 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้องค์ละ350 บาทเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นกรอบสีทองนะคะ องค์เล็กนะคะ เป็นองค์เล็กกรอบสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะเลี่ยมเก่าแบบนี้นะคะ เปิดผิวนะคะ เลี่ยมเก่าเปิดผิวแบบนี้นะคะ นี่โชว์ให้เห็นกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ แต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะปิดไว้นะพี่นะนี่ ด้านหลังจะเป็นเก็บผิวเปิดผิวด้านหน้านะคะเลี่ยมเปิดผิวนะคะ เป็นเลี่ยมสมัยเก่านะคะ องค์นี้รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่21นะคะ องค์นี้300 บาทนะคะ องค์นี้ราคา300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เดี๋ยวน้องตะแคงข้างให้ดูนะคะ นะ องค์นี้หลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆลองดูนะคะ ลองดูลองชมนะคะ นี่ อันนี้เห็นพ่อเห็นไหมนี่นะคะ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงนะคะ พี่ๆสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ องค์นี้นะคะ300 บาทเหมือนกันรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ เป็นหลวงพ่อพระอาจารย์สุริยันนะคะ พระอาจารย์สุริยันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ มหาสารคาม อันนี้เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะพี่ องค์นี้เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวยันอักขระด้านหลังนะ องค์ละ300 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่23นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ทวดเนื้อผิวออกสีแดงๆ มีเหมือนแบบปิดทองนะคะ นะ มีคราบปิดทองแบบนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่24นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่24นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 องค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ อันนี้ก็มีความเก่านะคะพี่ เหรียญนี้มีความเก่านะคะ ตัวยันไม่ได้คมชัดมากนะคะ นะ พี่ๆดูแล้วชอบดูแล้วใช่ก็ปิดได้นะคะ 300 บาท รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์ละ 300 บาท ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ พระหูยานไหมคะแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกพระหูยานไหมคะ นี่นะคะส่องเนื้อผิวให้ดูกันก่อนเลยนะคะส่องเนื้อผิวให้ดูกันก่อนเลย องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ ถ้าเป็นรอบเช้านะคะ ทักไลน์มา อ่านตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆสามารถโทรมาได้เลยนะคะ โทรมากระตุ้นโทรมาปลุกก็ได้นะคะ นะ จะได้แบบตอบนะคะ พอดีบางทีตั้ง ลงคลิปไว้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ต่อโค้ด 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวเลยนะต่อเต่า 7 8 9 10 11อุ้ยต่อโค้ดเยอะจังองค์นี้ นี่นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 28 นะคะ 300 บาทนะ แล้วก็รายการที่ 29 นะคะ แบบนี้เหมือนเป็นแบบเหรียญพวกหลวงพ่อ สุข สุด หลวงปู่สุข น่าจะหลวงปู่สุขนะคะ เป็นคราบอีกด้านหลังส่องไม่เห็นอีก เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนดีกว่านะคะ ดูด้านหน้านะคะ แบบนี้ รายการที่ 29 นะคะ องค์นี้ 300 บาท น่าจะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ให้พี่ๆดูนะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จ หลวงพ่อพระโคเอี่ยมน้ำทะเลจืด อ่านตรงนี้ ราชมุนีนะคะ สามีราม หลวงพ่อพระโคเอี่ยมน้ำทะเลจืดนะคะ แต่หน้าสวยนะคะเหรียญนี้หน้าสวยนะคะนี่คมชัดนะคะ คมชัดทุกตัวแบบว่าแบบรอยเส้นรอยจีวรนะคมชัดเลยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 30 นะคะ300 บาท ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ มาแนวลึกลับอีกแล้วพระปิดตานะคะ ลงรักชุบรักมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ เนื้อผิวเดิมมีคราบรอยถลอกออกบ้างนะคะ นะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้จะเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 400 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ แล้วก็ต่อไปรายการที่ 32 อันนี้ไม่ได้สวยแค่กรอบนะคะ เนื้อผิวพระสวยมากนะคะ องค์นี้เนื้อผิวพระสวยมากนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ คาบลงรักปิดทองเก่าเลยนะพี่ นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ องค์นี้ 400 บาทนะคะ องค์นี้ 400 บาทนะคะ รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ นี่นะ เนื้อผิวใกล้เคียงกันเลยนะพี่นะ เนื้อผิวใกล้เคียงกันเลย แต่กรอบได้มาใหม่นะ แต่ได้กรอบมาใหม่นะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 33 นะ องค์นี้ 400 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ 400 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อนะคะ ที่ระลึกในการสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทนะคะ 2521 นะคะ เหรียญนี้ 400 บาทนะพี่ เหรียญนี้ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 34 ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นวัดโคสิตารามชัยนาทนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ดูความคมชัดของหน้าเหรียญนะพี่ ดูความคมชัดของหน้าเหรียญนะคะ แบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไป รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ แบบนี้นะ เป็นเนื้อเปียกเงินนะคะ เขาเรียกว่าเนื้อเปียกเงินนะพี่ องค์นี้นะคะ เปิดราคาแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ 400 บาทเหมือนกันนะคะพี่ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 37นะคะ รายการที่ 37นะคะ เป็นหนุมานนะคะ เป็นหนุมานไม้แกะแบบนี้เลยนะพี่ เป็นหนุมานไม้แกะนะคะ องค์นี้ขอที่ 400 บาทละกันนะ องค์นี้ขอที่ 400 บาทละกันนะคะ เป็นหนุมานไม้แกะนะคะพี่ น่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะ สอเสือเนี่ยแหละ เอาเป็นว่าเป็นรายการที่ 27 นะคะ เดี๋ยวลองสแกนหาให้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 เอ้ยรายการที่ 37 นะคะ แล้วก็ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นจิ้งจกคู่นะคะ เป็นจิ้งจกคู่นะคะ ไม้มงคลเนื้อไม้สีขาวสวยงามเลยนะพี่ เนื้อไม้สีขาวสวยงามแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ขอที่ 500 บาทนะพี่นะ องค์นี้ขอที่ 500 บาทนะคะ ได้มาใหม่แบบมันสวยอะแค่ค่ากรอบก็จัดไปเท่าไหร่แล้วพี่นะ อันนี้น้องยังไม่ทราบที่นะคะ แต่เนี่ยพี่ๆลองดูนะ เผื่อว่าชอบใจถูกใจนะ สายค้าขายนะพี่นะ สายค้าขายเหมือนน้องนะ ชอบใจนะคะ ถูกใจนะ แต่ก็ลองเปิดดูนะคะ องค์นี้นะ 500 บาทนะคะ จิ้งจกนะคะ รายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 เป็นเนื้อชุบทองนะคะ เป็นเนื้อชุบทองนะคะนี่ ทองสีทองแบบสวยๆเลยนะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อชุบทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบแบบนี้นะคะ ดูความสวยนะคะพี่ องค์นี้นะคะ เปิดราคาแบ่งปันที่ 800 บาทนะพี่ องค์นี้เปิดราคาที่ 800 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นเขี้ยวนะพี่นะ เป็นรูปเสือแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปเสือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ขอราคาที่ 900 บาทนะพี่ องค์นี้ขอที่ 900 บาทนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 40 นะคะ ถ้าชอบใจถูกใจยังไงนะคะ สามารถคุยกันได้ก่อนนะคะพี่นะ แต่องค์นี้ขอเปิดไว้ที่ราคา 900 บาทนะคะ เนื้อสวยมากนะคะพี่ เนื้อสวยมากนะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ